สวัสดีครับผมพบกับผมช่องพีระพล ชาแนลครับผม ก็วันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธีการทำน้ำเต้าหู้กันนะครับผม เพราะว่าส่วนตัวผมนั้นผมขายน้ำเต้าหู้อยู่แล้วนะครับ ก็วันนี้ได้มีโอกาสทำคลิปทำช่อง ก็เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูวิธีการทำน้ำเต้าหู้ว่าเขาทำกันแบบไหน แล้วมันถึงมาเป็นน้ำเต้าหู้นะครับผม อ่าแต่ก่อนอื่นจะไปนั้นก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้ช่องพีระพล ชาแนลด้วยนะครับผม ก็ผมคนพูดไม่ค่อยเก่งนะครับผมเพิ่งหัดทำครับก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับผมก็ไปครับเดี๋ยวผมพาไปดูวิธีการทำน้ำเต้าหู้กันครับ แล้วเดี๋ยววันหลังผมค่อยพาไปดูหน้าร้านว่าผมขายยังไงขายดีไหมลูกค้าผมเยอะไหมก็ฝากกดติดตามไว้นะครับผมแล้วเดี๋ยวรอบหน้าผมจะพาทุกคนไปดูหน้าร้านกันครับ ครับขอบคุณครับไปครับ มาครับวันนี้ผมจะพามาดูวิธีการทำน้ำเต้าหู้กันนะครับผม นี่เราก็จะนำถั่วมาโม่นะครับ หลังจากที่เราแช่ได้ที่แล้ว ผมก็จะแช่ประมาณชั่วโมงครึ่งหรือสองชั่วโมงนะครับ พอได้ที่แล้วก็จะเอามาโม่ครับผม ระหว่างโม่แล้วก็ดูขั้นตอนกันไปนะครับ พอโม่เสร็จเราก็จะนำมากรองนะครับผม หลังโม่เสร็จก็จะได้มาแบบนี้นะครับ เราก็จะนำมากรองเพื่อที่เอาเป็นน้ำทำน้ำเต้าหู้นะครับ พื้นที่อาจจะไม่ดูไม่ค่อยสะอาดตานะครับ เพราะมันเป็นพื้นไม้บ้านไม้นะครับ อันนี้ผมเช่าเขามานานแล้วเราอยู่มานานแล้วมันก็อาจจะเก่าทรุดโทรมไปบ้างนะครับผม แต่เรามาดูขั้นตอนการทำเราทำสะอาดแน่นอนครับผม นี่สะอาดและอร่อยครับ เสร็จแล้วก็จะเท ส่วนน้ำที่เอามากรองเอามาใส่นั้นผมใช้น้ำต้มนะครับ ผมใช้น้ำเราจะเอาน้ำไปต้มให้เดือด หรือให้ร้อนก่อนนะครับ แล้วก็จะเอามาใส่เพื่อที่เอามากรองเพื่อให้มันได้น้ำลงไปข้างล่างนี้ มันจะได้ความหอมความข้นนะครับผม ถ้าเราใช้น้ำร้อน แต่มีครับบางคนเขาก็ใช้น้ำเย็นก็มีครับ คนใช้น้ำเย็นก็มี แต่ส่วนตัวผมผมใช้น้ำร้อน ผมรู้สึกว่ามันเข้มข้นแล้วมันหอมอร่อยกว่านะ บางทีความเข้มข้นมันก็อยู่ที่ถั่วด้วยนะครับผม มันไม่ใช่เกี่ยวกับน้ำโดยตรงนะครับ น้ำร้อนโดยตรง แต่มันก็ผมคิดว่ามันก็มีส่วนนะน้ำร้อนที่มันจะพยายามกลั่นความข้นออกมานะครับผม นะครับ เวลาขั้นตอนผมใช้ไม้พายนะครับผม หลังจากทำเสร็จก็จะได้ประมาณนี้นะครับผมที่เขียวๆนี่คือใบเตยนะครับเราผสมน้ำใบเตยลงไปนะครับเพื่อให้มันได้ความหอม แล้วก็สีสันของใบเตยนะครับเวลาต้มออกมามันก็จะออกเหลืองๆหน่อยนะครับ ก็ขั้นตอนก็ประมาณนี้ครับไม่ยาก ก็ฝากกดติดตาม ช่องพีระพล ชาแนลด้วยนะครับผมขอบคุณครับ